ต้องบอกไว้ก่อนว่าภาพถ่ายตอนช่วงท้ายคลิปอาจจะไม่มีนะผมนะพอดีว่าไฟล์ในเครื่องมันหายไปหมดเลยนะผมนะรูปภาพอะไรหายไปหมดเลยนะผมนะเผลอไปลบผิดอันนะผมนะโอเคครับอาจจะไม่มีให้นะผมภาพตอนท้ายนะผมนะก็มีแต่วิดีโอตอนรีวิวให้ดูนะผมนะ ก็มีแค่นั้นนะผมนะโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวอนิเมะสาวๆนะผมนะ บอกกันเลยว่าผมไม่เคยดูสักเรื่องเลยนะผมไม่เคยแตะเข้าไปดูสักเรื่องเลยนะไม่รู้จักสักเรื่องเลยผมนะครับ สองเรื่องนี้ก็จะมาจากเรื่องเดียวกันนะผมนะอันนี้ก็จะมาจากอีกเรื่องนึงนะผมนะตัวนี้ก็จะมาจากอีกเรื่องนึงนะผมนะรวมแล้วมาด้วยกัน3เรื่องนะผมนะ มีมาด้วยกันแค่2ตัวนี้นะผมนะโอเคครับผมนะ ชื่อเรื่องที่ผมจะขึ้นชื่อไว้ให้นะผมนะขึ้นชื่อไว้ให้นะผมนะ แต่ผมไม่เคยดูนะผมนะไม่รู้จักอะไรใครทั้งนั้นนะผมนะ แค่หาชื่อผมยังหาพักหนึ่งนะผมนะ ตัวนี้ผมตัวแรกนะ นี่ครับใส่ชุดว่ายน้ำนะผมนะเป็นผู้หญิงนะผมนะ ผมยาวนะผม ใส่ชุดว่ายน้ำนะอาจจะมีเลอะมากนิดหน่อยนะผมนะ เบอร์อะไรขออภัยทำอะไรไม่ถูกใจขออภัยยิ่งนะผมนะ ข้อมูลไม่ได้หนาอะไรหนาไม่ได้หนาอะไรขนาดนั้นนะผมนะ คือเอามารีวิวก็ต้องค้นหาข้อมูลมานิดนึงนะผมนะโอเคครับ ผมนะ เป็นผู้หญิงชี้นะ เป็นโมเดลนะ งานดีเลยครับผมงานดีเลยนะผมนะ มาดูตัวต่อไปกันผมนะตัวต่อไป ตัวนี้ครับผมนะตัวนี้ก็มาจากเรื่องเดียวกันนะผมนะจากตัวเมื่อกี้นะผม อันนี้เป็นตัวท่านั่งนะผมนะท่านั่งนะ ช่องจะบินมั้ยเนี่ย <laughs> มีฉากกังกกนด้วยผมนะมันจะดีไหมเนี่ย คงไม่บินหรอกมั้งเห็นแค่นี้เองนะ ถือว่าน่ารักนะผมไม่รู้ว่าได้มาจากไหนนะผมนะแล้วได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ลืมไปหมดแล้วนะผมนะ ได้มาราคาเท่าไหร่นี่ผมนี่สมองไปหมดแล้วผมนะ น่าจะตกก็ไม่ตัวหนึ่งไม่เกิน50 บาทหรอกมั้งนะผมนะ ถ้าผมได้มานะหรือมันเลยก็ไม่รู้นะ ซื้อมานานมากๆซื้อมานานมากๆเพิ่งเอามารีวิวมาให้ดูนะผมนะ แตะก็แทบไม่ได้แตะเลยผมนะมาตั้งโชว์ไว้เฉยๆนะ อันนี้มีขี้ผงด้วยผมนะสีดำๆขี้ผงนะผมนะ ถือว่าน่ารักครับผมนะก็เก็บสะสมไปนะผมนะ มาดูตัวไปครับผมมาตัวต่อไปนะ นี่ตัวต่อไปเป็นตัวนี้นะผมนะอันนี้มาจากเรื่องอะไรสาวน้อยแกงแทงๆอะไรสักอย่างนะผมนะ เดี๋ยวผมไปหาขึ้นชื่อไว้ให้นะขึ้นชื่อแล้วก็ขึ้นรูปไว้ให้ครับผมนะ แต่ถ้าอยากดูก็ไปหามาสาดูสามารถดูได้นะผมนะ เดี๋ยวผมขึ้นชื่อเรื่องไว้ให้นะ เบอร์ขออภัยยิ่งครับผม มันเป็นความสุขของคนคนหนึ่งนะผมนะเช่นผมนะ คือถึงได้เก็บนะผมนะ ถือว่าน่ารักแล้วก็สวยมากๆผมนะ กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสไปเท่าไหร่ขออภัยยิ่งนะผมนะ มันเริ่มมืดแล้วผมตอนนี้ผมนะมันก็เลยแบบ แสงอะไรไม่มีมีแต่แสงไฟนะผมนะ ดูตัวต่อไปกันผมนะตัวต่อไปนะ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะผมนะอันนี้มาจากเรื่องที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ผมเป็นตัวใหญ่นะผมนะ เป็นตัวใหญ่นะผมนะที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ตัวใหญ่นะเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้นะผมนะ ตัวนี้นี่3ตัวนี้ชอบตัวไหนมากสุด ผมชอบตัวนี้นะผมนะมันดูน่ารักดีนะผมนะ ชอบชุดว่ายน้ำนะดูน่ารักดีนะ ดูสิไม่ชอบได้ไงดูใกล้ๆ <laughs> นะผมนะ น่ารักดีนะ ตัวนี้ได้มาประมาณ40หรือ45บาทเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ย ได้มาจากการเหมานะอันนี้นะเน้นจำได้นะมาจากการเหมานะผม อาจจะมีฝุ่นเกาะอะไรเต็มหมดนะผมเพราะว่าผมก็หยิบจะหยิบก็หยิบมาเลยนะไม่ได้ไปล้างอะไรสักอย่างไม่ได้ปัดอะไรสักอย่างนะผมนะ ใช้ปากเป่าก็ยังไม่ได้ปากเป่าเลยผมนะ หยิบมาจะหยิบมาก็หยิบมาเลยนะผมนะ อาจจะมีฝุ่นเกาะที่เห็นเป็นละอองเล็กๆนี่ก็คือฝุ่นนะผมนะเนี่ย อ๋อนี่คือฝุ่นทั้งนั้นไม่งั้นมันจะเนี้ยบกว่านี้ผมงานนะ มาดูความสูงกันบ้างผมแต่ว่าสูงให้ดูนะผมแป๊บนึงครับผม มาเริ่มจากตัวแรกกันเลยผมนะเริ่มจากตัวแรกเลยผม ตัวนี้นะตัวนี้สูงประมาณนะผมเดี๋ยว ผมว่าจากตาผมสิ สูงประมาณเกือบ ประมาณ11เซนครึ่งนะผมประมาณ11เซนครึ่งนะ ตัวนี้สูงประมาณ11เซนครึ่งนะผมนะนี่11เซนครึ่งนะมองจากตาผมนะผมไม่ได้มองผ่านกล้องเนาะ โอเคต่อไปมาดูตัวไปนะผมนะตัวนี้ประมาณสูงประมาณเท่าไหร่อันนี้เป็นท่านั่งนะผมนะ สูงประมาณ10เซน10เซนครึ่งหน่อยๆผมนะ10เซนครึ่งหน่อยๆนะมองจากตาอันนี้เท่าไหร่ มองนี้ก็ประมาณ10เซนนะเกือบ11แล้วนะ วัดจากตรงถึงนี่เลยนะผมนะเนี่ยตรงหงอนเขาเนี่ย ดูมาดูตัวต่อไปนะครับผมตัวต่อไปนะ ตัวต่อไปก็ส่วนสูงเท่าไหร่มองจากกล้องได้ มองจากกล้องมันอยู่ที่ประมาณ11เซนนะ11เซนเนาะ มองจากตาเปล่าล่ะ มองจากตาเปล่าก็11เซนนะผมนะมองจากตาจริงนะผมนะไม่ใช่มองผ่านกล้องก็11เซนเท่ากันนะผม ตัวนี้ ผมมีแฟ้มอยู่ผมนะนี่จำไม่ผิดนี่นี่ครับผมนะมาจากเรื่องนี้นะผมนะนี่เรื่องนี้ด้วยผมมีแฟ้มเขาอยู่นะผมนะ ไปเจอในไอ้แฟ้มนี่ไปเจอที่โกดังญี่ปุ่นนะผมไปเดินโกดังญี่ปุ่นแล้วเจอมานะผมนะนี่นะ ไปเจอมาพอดีเลยเห็นน่ารักดีก็เลยหยิบมานะผมนะไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องเดียวกันนะผมนะพอไปค้นข้อมูลมาดันเจอผู้หญิงคนนี้ด้วยนะผมนะสรุปแล้วเป็นเรื่องเดียวกันนะผมนะนี่นะเพื่อนกันนะผมนะนี่ ไปมาดูตัวสุดท้ายนะผมความสูงนะ ดึงกระดอนหมดเลยผมนะความสูงนะ มองจากกล้องเท่าไหร่ มองจากกล้อง10 เซน10 เซนครึ่งกว่าๆนะผม10 เซนครึ่งกว่าๆนะ ถ้ามองผ่านตาเปล่าล่ะเดี๋ยวมองตาเปล่าผม ตาเปล่าก็10 เซนครึ่งนะผมประมาณ10 เซนครึ่งนะมองจากตาเปล่านะผมนะ มองจากตาจริง10 เซนครึ่งนะผมนะ มองจากกล้อง10 เซนกว่าๆนะ10 เซนครึ่งกว่าๆนะ ก็ถือว่าเอามาให้ดูแบบเอามาให้ชมเหมือนกันนะผมนะ ความน่ารักของพวกเธอนะผมนะเผื่อใครชอบสาวๆก็ ไปเก็บมาได้นะผมนะไปหาซื้อเก็บมาได้นะ ถือว่าน่ารักเลยครับผมนะ ใครชอบนะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะมาให้ดูเฉยๆนะวันนี้ครับผมนะ สาวๆนะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกนะผมนะมีอีกนะชุดว่ายน้ำนะผมนะ วันนี้ไม่ดู รีวิว4ตัวก่อนนะผู้ติดอ่างอะไรขอแพงยิ่งนะติดขัดอะไรขอแพงยิ่งนะ ผมมาเอ๋อด้วยนะโอเคครับเอ๋อนะจริงเอ๋อจริงนะผมนะ ถือว่าน่ารัก วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผมรอบที่2นะผมนะ